สวัสดีครับคุณผู้ชมเนี่ยขอบคุณพิธีกรข่าวสามสีมากๆเลยนะครับและตอนนี้ผมบอกเลยคุณผู้ชมครับต้องรีบเปิดรายการเพราะว่าตอนนี้หมูหมดไปครึ่งตัวเลยฮะ
เซ็นทรัลบางนานะคะ อยากจะบอกว่าถ้าใครอยู่แถวนั้นนะรีบขับรถออกมาเลยเพราะขายดีมากร้านนี้ 7-13 พฤศจิกเท่านั้นนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ร้านันี้เจ๊แมวหมูย่างหมูแดงหมูกรอบความ
บ
ดูค่ะ
แบบว่าเด็ดของเรานี่มันมายังไงคะคุณพี่
มันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในใช่
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
ไหมฮะ
หมักเครื่องทุกส่วนเลย
และ ถ้าหนูขออนุญาตกินแต่หนังมัน
ได้ได้ลองชิมหนังดู
หนังเนี่ยคุณ test อ่ะเดี๋ยวผม test เนื้อผม test เนื้อแค่สะกิดคุณผู้ชม
โหยหนังดีมากเลยอะ
เนื้อดีมากเนื้อก็ดีมาก
texture ของเขาว่าหนังเขากรอบไม่อมน้ำมัน แล้วก็แบบ
400 บาท
เนื้อเขายุ่ยมาก อย่าขโมย
ฮะ
อย่าขโมย
อย่าขโมยใช่ไหมไอ้คุณพูดนาน
อย่าขโมยอ่ะพูดนานไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขอบคุณคุณพี่ก่อนนะคะขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมนะฮะ
แหมกินหมูย่างยังไม่พอคุณมากินขนมปังอีก
กินคาวมันต้องกินหวานไงคุณบูมฮะ
โอ้โห คุณไวมากดิฉันเดินสับขามาไม่ทันคุณเลย ขนมปังร้านนี้เนี่ยคือนุ่มมากๆนะคะกับ Mrs. Soft Bread นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
ใช่ไหมคะ นี่คือ signature ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นมสดเป็น signature ค่ะ
นี่นมสดคือ signature แต่ถ้าใครไม่กินนมสดแบบนี้นะ
มีชาเขียว
อยากจะเป็นแบบว่าขึ้นมา up level เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
นี่คือชาเขียว
ชาเขียวนี่อย่างนี้ขายยังไงเท่าไหร่บ้างคะ
ชาเขียว
ชิ้นละ 25 บาทค่ะซื้อ
อ๋อ 25 บาท
4 ชิ้นแถมฟรีชิ้นหนึ่งค่ะ
ซื้อ 4 แถม 1 ชิ้นละ 25 ก็คือ
คือ
100 บาทได้ 5 ชิ้น
5ชิ้นก็ตกละชิ้น20 บาทเองราคาดีมากเลยอะราคาดีมากใครที่อยากทานเมนูอร่อยๆต้องมางานของเราเลยนะอย่าลืมไปเจอกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญจัดที่ชั้น
ใช่ ถูกต้อง
1 เซ็นทรัลบางนาตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ